ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาต้มปลาหลดค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อน ยายจิ๋มกำลังเก็บใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ เตรียมหอมแดงเพื่อเฮาสิตำใส่หม้อค่ะ กับบักพริกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแกะหอมแดงก่อนค่ะ หลังจากเตรียมหอมแดงแล้ว เราก็สิมาหั่นตะไคร้ ข่าค่ะพี่น้อง แล้วก็รากผักชีค่ะ เพื่อที่สิเอาไปใส่หม้อค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่ชูรส ใส่คนอร์ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นแล้ว เฮาก็จั่งสิมาใส่ปลาหลดลงไปค่ะ ใส่ปลาหลดลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ปิดฝารอให้สุกก่อนค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปค่ะพี่น้อง นี่แหละคือมันสิแซ่บอยู่หม่องนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็สิส้มๆ จักหน่อยค่ะ ตามด้วยผักชีค่ะพี่น้อง ผักชีกับต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อ้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะพี่น้องนะ เสร็จสรรพเรียบร้อย ปะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ ต้มปลาหลดใส่ใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋ม เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ